ทุกความมุ่งมั่นในการช่วยชีวิต ต้องการพื้นที่ที่พร้อม สนับสนุนความมุ่งมั่นของบุคลากรทางการแพทย์ ร่วมบริจาคสร้างอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีแห่งใหม่ เพิ่มพื้นที่ เพิ่มความหวัง เพื่อทุกคน คำว่าให้ไม่สิ้นสุด